สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมดีเจกฤษณ์นะฮะวันนี้ก็มาหาเพื่อนที่จันทร์นะฮะ อิกปากแปรครับผมวันนี้เป็นดีเจกฤษณ์ EP หิวเนาะวันนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับที่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามแล้วกันโอเค let's go โอเคครับแล้วก็ถึงแล้วนะครับกับ ที่จะมาปล่อยปลากันนะครับทุ่งนาเชยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะฮะ วันนี้มากับอีกปากแปรด้วยนะครับนี่ด้านหลังเลย โอเคเดี๋ยวไปปล่อยปลากันดีกว่า let's go
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
วันนี้ก็ถึงแล้วนะครับเอามาปล่อยปลาฮะ
ให้อาหารไอ้สัตว์
ให้อาหาร ก็มีขนมปังฮะ ขนมปังก็เหมือนขนมปังทั่วไปอะแต่ว่า ก็อร่อยอะกินกับปลาด้วยอะก็คือ
อิ่มท้องอิ่มท้องอิ่มบุญด้วย
กูก็อิ่มด้วยกินด้วย
อืม
นี่ปลานิลเปล่าวะ
จับเด็ก
ปากเลยว่ะ ไม่ใช่งู ปับปับเลย
แสงก็ได้
นี่รู้กูต้องใส่เพลงแดนเยอะๆหน่อย กูจับเลยนะเว้ย
จับเลยนะเว้ย
ฮะ
จับเลยนะเว้ย
จับเลย
จับได้วะ
ได้จับได้ แต่มันจะคาวมือกูไหมเนี่ย
ไม่ ข้าวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เหี้ยคาว
ข้าวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเมือกทั้งนั้น
นี่ใครกูก็ถูกมาตรงนี้วะ
ตกใจ เต้นแล้วมึงร้องไห้เลยแบบ